ปุ๊กอาภัสราอดใจไม่ไหวหลังเห็นไบรท์พิชญทัฬห์ในลุคเจ้าสาวสวยว้าวมาก หลายคนคงจำได้ก่อนหน้านี้ทางด้านโตศักดิ์สิทธิ์ได้เซอร์ไพรส์ขอแฟนสาวไบรท์พิชญทัฬห์ แต่งงานกลางรายการเรื่องเล่าเช้านี้ และได้ทำการจัดพิธีหมั้นแบบไม่เป็นทางการที่โรงพยาบาลรามาธิบดี ต่อหน้าคุณแม่ของไบรท์พิชญทัฬห์ขณะที่กำลังป่วยนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล และเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม 65 ทางด้านโตศักดิ์สิทธิ์จูงมือแฟนสาวไบรท์พิชญทัฬห์ เข้าพิธีวิวาห์อย่างเป็นทางการโบสถ์ท่ามกลางความยินดีของครอบครัวและเพื่อนสนิทเท่านั้น โดยทางด้าน ไบรท์พิชญทัฬห์ได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่าวันที่ 7 พฤษภาคม 2022 From now on and forever #better together BT โดยภายในงานทางด้านคุณพ่อต้องนครเวชสุภาพรคุณพ่อของโตศักดิ์สิทธิ์ ได้ทำหน้าที่เป็นผู้ประกอบพิธีครั้งนี้ให้กับพิธีสำคัญของลูกชาย ซึ่งก็ทำเอาคุณพ่อถึงกับน้ำตาคลอกลางงานเลย ซึ่งงานนี้ทางด้านนางงามจักรวาลอย่างปุ๊กอาภัสราหงสกุลเห็นแล้วยังอดชมไม่ได้ เข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าเจ้าสาวสวยมากค่ะ